กองยุทธศาสตร์และงบประมาณเทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมประจำเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรตัดเพชรชั้น 3 อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ว่าที่พันตรีดร.ไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ รักษาราชการแทน รองปลัดเทศบาล เป็นประธานการประชุมประจำเดือนมิถุนายน กองยุทธศาสตร์และงบประมาณเทศบาลนครแม่สอด ครั้งที่ 6/2564 โดยมีหัวหน้าฝ่าย ข้าราชการ พนักงานกองยุทธศาสตร์และงบประมาณเข้าร่วมการประชุม ซึ่งในที่ประชุมมีวาระการประชุมประกอบด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ว่าด้วยเรื่องการมาปฏิบัติงาน การอยู่เวรยาม การให้บริการประชาชนด้วยความเป็นมิตร ยิ้มแย้มแจ่มใส และมาตรการการประหยัดพลังงานในสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด เรื่องแจ้งพนักงานกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ในการโยกย้าย ลาออก การปฏิบัติงานประจำ และการพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าอย่างไร จากนั้นเป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานของแต่ละฝ่าย ประจำเดือนมิถุนายน 2564 ตามลำดับ